สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่บอบอนะคะที่ y ย u u ูบชาแนล n จ้าอโบหัวโปละอ่อนนะคะและแน่นอนว่าเราอยู่กันที่เ y l i ลสนะคะพี่สาวใจดีเล่าเรื่อง ROV ให้ฟังที่นี่นะเราจะมาพูดคุยเล่าเรื่องนะคะของตัวละครใน ROV นะคะซึ่งพี่บอบอเนี่ยจะขอเริ่มจากตัวละครพื้นฐานก่อนเลยนะคะเพราะว่าอยากให้เริ่มต้นกันที่ ตัวหลักๆเพื่อที่จะนําเรื่องราวไปสู่ตัวละครใหม่ๆนั่นเองค่ะไม่ต้องสงสัยกันเลยทีเดียวว่าทําไมถึงมาเริ่มจากตัวละครแบบโอ้โหดั้งเดิมขนาดนี้นะคะเรารู้จักเทพย้อนรู้จักน้องอลิสกันไปแล้วเนี่ยวันนี้เราจะมารู้จักกษัตริย์มอทสกันบ้างค่ะชีวประวัติมอทสด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์ในมือและความชอบธรรมในหัวใจมอทส ได้กลายมาเป็นผู้นำที่แท้จริงคนแรกในประวัติศาสตร์มนุษย์เขาเกิดมาในยุคที่ศรัทธาเสื่อมถอยและมีเพียงความมืดห้อมล้อมโลกเรามนุษย์ต้องเผชิญกับสัตว์ร,ร้ายบ้าคลั่งและปีศาจกระหายเลือดโดยไร้พลังที่จะปกป้อง,องตนเองและไม่มีคำชี้นำจากเหล่าเทพที่ส่งมาถึงพวกเขาเกิดสงครามกลางเมืองไม่เว้นแต่ละวัน ยุคแห่งความโกลาหลยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งมอทอสก้าวขึ้นมามีอำนาจเขาได้กล่าวถึงหลักปรัชญาแห่งความถูกต้องและความชอบธรรมเขายัางได้เริ่มเส้นทางของความสงบสุขพร้อมทั้งยึดมั่นในหนทางแห่งอัศวนินผู้คนต่างกล่าวขานและชื่นชมความกล้าหาญของมอทอส ทำให้เหล่านักรบทั่วทุกสารทิศเข้ามาจงรักภักดีต่อเขาและภายใต้การนำทับของชายผู้นี้พวกเขาได้ก่อตั้งภาคีอัศวินผู้หางกล้าที่ศึกษาศาสตร์แห่งสงครามมาอย่างทีท่วนพวกเขาเคลื่อนทับใต้ธงแห่งความยุติธรรมและความถูกต้องในานามมอทอดเดินทางทั่วแผ่นดิน พร้อมทั้งขจัดความชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหน้าตนพวกเขาเปรียบดุดดั่งแสงสว่างท่ามกลางความมืดและนำไปสู่การปฏิรูปของมนุษยชาติอย่างแท้จริงผลงานของภาคีอัศวินได้ขวางการรุกรานจากกองทัพปีศาจของมาลอดครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้เหล่าอัศวินของมอทอสต้องรับมือจากการโจมตี ทุกหนแห่งทวา่เาเหล่าภาคีอัศวินก็หาได้วัดวันไหมมอทอดและอัศวินของเขายังคงยืนหยัดอย่างหนักแน่นความอดทนและความทอรหดของพวกเขาเป็นดั่งความหวังและแรงบันดาลใจชายหนุ่มจำนวนมากต่างก็แย่งกันคว้าโอกาสที่จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของภาคีอัศวิน ส่งผลให้กองทัพมอทอสไม่เคยมีที่ว่างกองทัพของเหล่าพี่น้องที่มีความจงรักภักดีต่อจิตวิญญาณความกล้าและมอทอสผู้นำของพวกเขาได้ค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นพลังที่ไม่มีใครกล้ามองข้ามเหล่ามนุษย์ที่เคยถูกเผ่าพันธุ์อื่นดูแคลนในที่สุดก็ได้รับการยอมรับ และความเคารพจากทุกเผ่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แม้แต่ดาร์ฟอเรสอริกเก่าอันยาวนานก็ยอมหยิบยื่นมิตรภาพให้เพื่อช่วยเหลือมอทอสจนในที่สุด Temple of Light ที่ตัดขาดจากโลกภายนอกก็ได้มอบความอวยพรจากเทพเจ้าให้กับภาคีอัศวินของมอทอสในท้ายที่สุดความกล้าหาญ ก็ได้ถูกทรงมอบให้กับมนุษยชาติรุ่นต่อไปโดยอย่างยิ่งเทนผู้ซึ่งสืบทอดคบเพลิงแห่งความหวังให้คงอยู่ชั่วการละนานแสงสว่างของดาบแห่งความยุติธรรมจะเปิดเส้นทางแห่งแสงสว่างให้กับอัศวินทุกคน เอาละค่ะเราก็รู้เรื่องราวของมอทอสกันไปแล้วนะคะแน่นอนว่าเขาก็เป็นกรรษัตริย์ที่น่าสนใจมากๆนะคะเป็นมีความแข็งแกร่งมีความยุติธรรมตรงชินนะคะแล้วก็มุ่งม,มั่นในการที่จะนำทัพ ออกศึกให้ได้ชัยชนะมาเพื่อมวลเพื่อมูมวลมนุษย์โอ้ยแม่พูดจนลิ้นพันกันแล้วเอาละค่ะเอามาพบกับเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ได้นะคะที่นี่นะคะอย่าลืมนะคะ subscribe สักนิดนึงนะคะเป็นกำลังใจให้พี่โบโบนะคะกับเพจอ่า เจ้บโบหัวโปละอ่อนนะคะที่ Facebook แล้วก็ที่นี่ด้วย YouTube นะคะเดี๋ยวอีพีหน้าเรามาติดตามกันดีกว่าว่าอีพีสีจะเป็นใครนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ